สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สุขภาพโชคลาภความรักบางส่วน รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ค่ะ ถึง 21 มีนาคมนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดวงการงานการเงิน สุขภาพโชคลาภความรักบางส่วน รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิดนะคะ แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนทุกๆคนเลยนะคะ คุณคือชาวธาตุน้ำนะคะ ก็ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยเนาะ ก็จะได้รับฟังได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วน รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ของชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่2ถ้วยนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ ไฮโรแฟนต์นะคะ ไพ่พระนั่นเอง ไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ ไพ่9ดาบค่ะ 10เหรียญนะคะ 10ไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ 9เหรียญนะคะ และเอาคำนะคะ ได้เป็นไพ่ Tower ค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในเดือน พฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนมีไพ่ เขาเรียกว่าเป็น Major Arcana เป็นไพ่ใหญ่นะคะ เข้ามาในพื้นดวง2ใบนะคะ ก็คือไพ่พระคือไพ่ Temperance นะคะ และไม่ใช่ Temperance สิ ไพ่ Hierophant นะคะ The Hierophant นะคะ ไพ่พระสังฆราชเนาะ และเป็นไพ่ Tower นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ใบสรุป ซึ่งเป็น2ใบนี้ที่เป็นไพ่ Major Arcana ที่เป็นไพ่ใหญ่ จะมีผลยังไงต่อชาวราศีมีนลัคนามีนบ้างนะคะ มาดูกันนะ สำหรับในเดือนนี้ชาวราศีมีนลัคนามีนตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่2 สองถ้วยนะคะ ตัวคุณนะคะในเดือนนี้จะได้รับการช่วยเหลือนะคะสำหรับใครที่ กำลังแบบ เขาเรียกว่าหาที่ปรึกษานะคะ ก็จะได้มิตรที่ดีนะคะ จะได้เจอกับมิตรกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ จะได้เจอกับคนที่ศีลเสมอกันนะคะ ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ ถามว่าอะไรต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ค่ะ ที่มันคาราคาซังอยู่ จะได้รับการปลดปล่อย จะได้รับการช่วยเหลือ จะได้รับการแก้ไขปัญหาให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะ ในเรื่องราวของการงานค่ะ การงานของชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ในเดือนนี้ยังหนักอยู่นะคะ งานยังเยอะอยู่นะคะ ยังหนักยังเหนื่อยอยู่ค่ะ งานเยอะนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ เนาะ ก็งานเยอะค่ะ เหนื่อยค่ะ แต่ว่า อยากจะบอกว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยทำไม่ไหว คุณก็ต้องพูดนะคะ คุณก็ต้องแบบ บางคนอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานเพิ่มอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเราแบบทำเพิ่มกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย นอกเหนือจากหน้าที่ของตัวเองนะคะ ก็ ถามว่าปฏิเสธได้ไหม คือด้วยความที่เป็นลูกจ้างอาจจะปฏิเสธไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันรู้สึกว่า คุณสามารถที่จะพูดได้ว่าโอเค เราทำ ถ้าหากว่าเรางานเราเยอะจริงๆงานเรามากจริงๆจนทำไม่ไหว เราอาจจะมีการพูดต่อรองอะไรประมาณนี้ขอความช่วยเหลือได้นะคะ ตรงนี้นะ สำหรับนะคะ คนที่ ว่างงานนะคะ คนที่ว่างงานอยู่ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีเกณฑ์โอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ จากอาจจะเป็นจาก บริษัทใหม่ๆที่คุณไป สัมภาษณ์ก็ได้นะคะ หรืออาจจะได้รับ โอกาสดีๆจากญาติผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนะคะ เขาจะดึงคุณไปทำงานด้วยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็น เจ้าของกิจการ เป็นนายตัวเองอะไรประมาณนี้นะ ในเดือนนี้นะคะ ถามว่า งานหนักไหม หนักอยู่ แต่ก็สามารถที่จะสร้างผลกำไรให้ได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแบบกระทันหันโดยที่เราเนี่ยไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะคือไพ่ที่ขึ้นมา มายมองว่ามันเป็นข่าวดีอะค่ะ เป็นข่าวดี เป็นโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ สำหรับในเรื่องราวของการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีมีนลัคนามีน การเงินนะคะอาจจะ ไม่ได้หวือหวานัก แต่ก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ มีความมั่นคงในเรื่องราวของการเงิน เพราะว่าไพ่เงินเนี่ยขึ้นมา3ใบนะคะ ก็จะมีไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ มีไพ่10เหรียญและไพ่9เหรียญนะคะ การเงินยังมั่นคงดีอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องวางแผนการใช้เงินด้วย เพราะว่ามีไพ่ Tower ขึ้นมาในตำแหน่งสรุป อาจจะมีการใช้เงินแบบกระทันหันโดยที่เราเนี่ยไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อาจจะต้องใช้เงินก้อนแบบนี้ก็ได้ แต่ยังไม่มีปัญหาในเรื่องราวของการเงินนะคะ ในสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง สำหรับใครที่ชอบแบบว่าเล่น หวยเสี่ยงโชคลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้นะถามว่าเดือนนี้มีเกณฑ์โอกาสมีโชคลาภไหมนะคะ โชคลาภ มีนะคะมีแต่ว่าไม่แนะนำให้แบบเล่นเยอะหรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าได้โชคลาภมาโชคลาภจะมาจากไหน1มาจากคนรักนะคะ2นะคะมาจาก ตัวเลขที่เกี่ยวกับการทำบุญนะคะ3เลขที่บ้านนะคะ ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าหากว่าคุณเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วคุณได้โชคมาคุณต้องแบ่งนะคะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยทำบุญทำทานก็ได้นะคะหรือทำบุญเสริมดวงนะการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีมีนลัคนามีนคือ1นะคะ ทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับการต่อเติมซ่อมแซมนะคะไม่ว่าการจะเป็นการแบบสร้างนะคะสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างองค์พระนะคะนะหรืออาจจะเป็นการแบบว่าแบบ เขาเรียกว่า ร่วมทำบุญบริจาคกระเบื้องบริจาคปูนหินดินทรายอะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับการก่อสร้างอะค่ะได้หมดเลยนะคะได้หมดเลยนะตรงนี้นะคะแล้วอย่าลืมทำบุญกับพระในบ้านด้วยเช่นเดียวกันมีไพ่พระเข้ามานะคะก็ต้องมีการสวดมนต์นะคะถือศีลภาวนาสร้างบุญสร้างบารมีด้วยนะคะมันเป็นการทำบุญเสริมดวงโดยที่ไม่เสียตังค์เลยสักบาทคือการสวดมนต์ภาวนานะคะปฏิบัตินะคะแล้วก็อยู่ในศีลในธรรมนั่นเองนะคะทุกครั้งที่ทำบุญทำทานสวดมนต์หรืออะไรก็ตามคุณต้องกรวดน้ำด้วยทุกครั้งนะคะตรงนี้นะ การงานการเงินโชคลาภการทำบุญเสริมดวงไปแล้วสุขภาพนะคะสุขภาพของชาวราศีมีนลัคนามีนให้ระมัดระวังอะไรให้ระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดค่ะคำพูดนะคะอารมณ์นะคะ คำพูดอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะหุนหันพลันแล่นนะคะก็จะทำให้เสียฤกษ์เสียเรื่องนะคะตรงนี้นะคะให้ระมัดระวังอารมณ์และก็คำพูดด้วยอย่าใจร้อนควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะระมัดระวังปากเสียงที่จะมีกับคนรอบข้างนะคะตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ คำพูดอารมณ์ของคุณและต้องระมัดระวังในเรื่องราวของอาหารการกินด้วยนะคะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะอาหารเป็นพิษตรงนี้ให้ระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันสำหรับในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ ยกของหนักค่ะปวดคอปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่นะคะตรงนี้ระมัดระวังกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภไปแล้วการทำบุญเสริมดวงไปแล้วในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวไมค์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่งเพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะแต่ตรงนี้เดี๋ยวไมค์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนสำหรับในเรื่องราวของความรักความรักคนโสดคนโสดโสดสนิทโสดไม่มีใครเลย มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่ว่าไม่รู้สึกว่าจะไม่ได้จริงจังเข้ามาแบบเล่นๆหมาหยอกไก่หยอกๆนะคะไปไปกลับๆไปไปมาๆผุบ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 โผล่โผล่อะไรประมาณนี้ นะคะก็ ยังนะคะยังไม่เหมาะที่จะมีความรักหรือว่าสานสัมพันธ์กับใครในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็โสดไปก่อนนะคะสำหรับนะคะคนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนที่โสดแต่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีเกณฑ์มีโอกาสที่นะคะคุณจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะแบบเขาจะอาจจะมาขอคุณแบบขอเป็นแฟนแบบกระทันหันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะตรงนี้นะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะคะสำหรับคนที่ มีแฟนแล้วนะคะ มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะในเดือนนี้ให้ระมัดระวังค่ะอย่างที่บอกนะในเรื่องราวของอารมณ์นะคะอารมณ์คำพูดนะกระทบกระทั่งกันนิดกันหน่อยผิดใจนิดๆหน่อยๆอารมณ์เสียนิดหน่อยก็แบบ พานจะทะเลาะพานจะแบบหาเรื่องอะไรประมาณนี้ต้องควบคุมอารมณ์แล้วก็ควบคุมคำพูดของตัวเองให้ดีนะคะแนะนำให้ไปทำบุญร่วมกันนะคะหากิจกรรมทำร่วมกันจะดีมากที่สุดนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดนะคะสำหรับการ ดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถ add Line ID เข้ามา สอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ